ฮัท ไอ เอ เอส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามทนายทนายเดชชานิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวกองตามไม่ทันนะทนายครับ จ้างทนายงานหนึ่งเนี่ยแพงไหมครับ
แล้วแต่
เอาเหรอ
มันแล้วแต่กับว่า เอ้ย งานเนี่ยมันยากขนาดไหน สมมตินะ งานเป็นแบบผิดสัญญาธรรมดาเลยเนาะดูสัญญาเสร็จรู้แล้วว่าใครผิดใครถูกในเรื่อง
อืม
แค่เอาไปนำเสนอต่อศาลเนาะอันเนี้ยยากไหม
อ่าก็ไม่ยาก
ไม่ยากก็ค่าทนายก็ถูก
อ่า
อ่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติบอกว่าเฮ้ยสัญญาเขียนแบบนึงแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยมันตกลงกันอีกแบบนึงมันต้องเอาพยานเข้ามาสืบเราต้องเอาคนเข้ามาอธิบายเราต้องพยายามควานหาพยานหลักฐานอย่างเงี้ยน่าจะแพงไหม
ก็ต้องแพง
ถูกไหมเพราะมันใช้เวลาเยอะกว่า
อ๋อสมสมสมถ้างั้นแสดงว่า budget ในการในในการที่เราจะจ้างทนายสักงานหนึ่งเนี่ยอ่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดเนาะว่าแบบเอ้ยทนายต้องอยู่ในศาลอย่างเดียวก็ไม่จำเป็นถูกต้องไหม
ไม่จำเป็นต้องเล่าอย่างนี้คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าทนายคืออยู่ในศาลและอันเนี้ยจะเป็นปัญหาเพราะว่าทนายมีไว้แก้ปัญหา
อ่า <laughs> อ่า
ตอนจบตอนที่ทะเลาะกันแล้ว ใช่ไหมถามว่าตอนทะเลาะกันแล้วอ่ะต่างฝ่ายต่างไม่ตรงใจกันทะเลาะกันมันก็ใช้เวลาเยอะใช้เขาเรียกว่าใช้ความพยายามเยอะในการแก้ปัญหาแต่ถ้าเกิดสมมตินะนึกถึงทนายตอนที่กำลังทำสัญญากันสิ
อืม
กำลังทำสัญญากันทุกคนแบบแม่เรากำลังจะรักกันนะเราจะมาทำสัญญาร่วมหอลงโลงกันนะถามว่าอธิบายยากไหมพี่ยอมข้อนี้ไหมเดี๋ยวผมแลกกับข้อนี้ง่ายกว่าถูกไหม
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ใช้ทนายในวันที่คิดว่ามันยังไม่มีปัญหามันจะแก้ง่าย
แต่ก็ราคาถูกกว่าด้วย
ราคาถูกก็ชัวร์
อ่า
นะแต่ในวันที่คนทะเลาะกันแล้วเนี่ยแล้วมาแบบมาแก้ปัญหายังไงก็แพง
อ่าเพราะฉะนั้นสรุปนะว่าทนายเนี่ยจะจะจ้างถูกหรือแพงไม่รู้แต่ต้องแต่แต่แต่เราต้องบอก scope งานให้เขาก่อน
ปกติทนายจะพอรู้แหละว่าประมาณคร่าวๆว่าถ้าเกิดเราอยู่ในจุดเวลาไหนถ้าอยู่ในจุดเวลาแก้ปัญหาแพงอยู่ในจุดเวลาที่ยังไม่มีปัญหาเกิดขึ้นแต่เราแค่เราแวดระวังไม่ให้เกิดปัญหาไม่แพง
อ๋อพอรู้ต้องทำยังไง อ๋อ เพราะฉะนั้นคือทนายเนี่ยจ้างแพงไม่แพงไม่รู้แต่อย่าเอาปัญหามาใส่เขาเพราะตอนนั้นเนี่ยแพงแน่นอน
ใช่อยากให้ใช้ประสบการณ์ของทนายให้เป็นประโยชน์
อ่าโอเคครับทิ้งท้ายอยากมีเรียกว่าอยากได้ค่าทนายที่ถูกๆไม่ไม่ไม่ใช่ถูกแบบ
ในเรื่องนี้
discount นะแต่หมายความว่าเรากันไว้ดีกว่าแก้เนี่ยต้องไปที่ไหน
ก็มาคุยกันได้ฮะต้องบอกอย่างนี้เวลามีปัญหาอยากให้คิดถึงทนายก่อน
อ่า
บางครั้งเนี่ยปัญหาบางอย่างใช้ประสบการณ์คุยมันไม่มันไม่แพงเลยอาจจะมีบางทีมันจะไม่คิดตังค์ด้วยซ้ำ
อืม อ่า
บางทีเพื่อนกับเพื่อนคุยกันจบแล้วนะฮะฉะนั้นเพื่อนๆในวงเรามันมีทนายอยู่แล้วล่ะ
อืม
คนคนจบนักกฎหมายไปปรึกษาเขาก่อนนะครับให้มีความรู้สึกว่าเออเรามีความมั่นใจว่าสิ่งนี้เรากำลังทำถูกต้องนะครับอย่าให้คิดว่าแบบทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปแก้ปัญหาทีหลังอย่างเงี้ยผิดละ
ฝากไว้แล้วกันครับ ไอเอ
ฝากไว้
เอส Advisory
ครับผม
ที่ตึกตึกโครนอส
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเราคุยกันสวัสดีครับ